ว่าก่อนนี้
ไม่
ไม่ออก
เดี๋ยวขอผูกก่อนไม่ตายไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก ถ่ายเลยประกันถ่ายเลยครับถ่ายไป
เอามามาเลย
นั่นเชือกเราดี
มา
เอาเอาถ่ายนี่ด้วย เอาเก็บเก็บประกันนาไกลเท่าไหร่นาฬิกานาฬิกา
มันคุยกันได้
ขึ้นเส้นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันอย่างนี้เส้นนี้
พี่มาเลยพี่พี่เออพี่พี่มาเลยเดี๋ยวผมจับให้
แจ้งอะไรฮะ
แจ้งมาพี่กำลังมากำลังมาแป๊บเดียว
ยอมคุณ อ่าโอเคเรื่องของเราเมื่อกี้
คนร้ายมีอาวุธปืนครับ จริงๆเขาไม่น่าใช่คนร้ายหรอก
ขอวิวาท
ทะเลาะวิวาท จะเกิด อุบัติเหตุชนกัน
พูดถึงพี่ไม่น่าควักปืน เพราะเห็นรถชนเนี่ย ผมกู้ภัยผมเป็นกลุ่มกลาง ผมเห็นกับตา
ปืนอยู่ไหนแขกแขก แขกปืนอยู่ไหน
ปืนเราเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วนะพี่เก็บแล้วนะ
อะไรพี่ ผมเข้าใจว่า